เรื่องย่อ เหยี่ยวรัตติกาล ตอนที่สอง คนร้ายหนีลอยนวลไปได้ เซนเดินกลับเข้าสำนักพิมพ์พร้อมคุยโทรศัพท์กับก้องเกียรติไปด้วย คุณก้องเกียรติส่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาที่สำนักพิมพ์อธิปไตย แล้วก็มาตรวจดูหมายเลขทะเบียนรถที่ผมส่งไปให้คุณด่วนที่สุด เซนวางสายแล้วร้องเรียกราตรีที่หลบอยู่ในห้องทำงาน รู้ว่าเธอไม่เป็นอะไรก็เบาใจ ราตรีกระเซ้าว่าเขาทำหน้าที่คุ้มกันได้ดีมาก แสดงว่าผมสอบผ่านตลอด ค่ะ เรื่องคุ้มกันนะคะ มีเรื่องอื่นด้วยหรือครับ ไม่ทราบสิคะ หรือว่าคุณมี อาจจะมี ถ้ามีก็ยังไม่ผ่าน คุณนี่คารมสมเป็นทนายจริงๆ หนุ่มสาวต่างยิ้มให้กัน สบตากัน รู้สึกดีด้วยกัน ทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นเซนขับรถไปส่งราตรีที่คอนโดโดยสวัสดิภาพ ออกรถจากหน้าคอนโดมาได้ไม่นาน เซนได้รับรายงานจากก้องเกียรติว่าได้ข้อมูลเรื่องทะเบียนรถแล้ว เป็นรถของบริษัทในเครือของนายสมศักดิ์ สายตรวจเห็นรถคันนี้จอดท้าทายกฎหมายอยู่ในลานจอดรถของบริษัทนี้ ดี คุณไปพบกับผมที่นั่น เซนวางสายแล้วเร่งความเร็วรถออกไป เวลาเดียวกันนั้น ราตรีอยู่ในคอนโดกำลังโทรสั่งงาน อีทให้ไปสแตนบายแถวตึกนายสมศักดิ์ เพราะผู้กองเซนคิดว่าจะมีเรื่อง อีทรับคำกระตือรือร้น แล้วชวนพีทไปด้วย อีทกับพีทมาเจอเซนกับก้องเกียรติตรงบริเวณลานจอดรถ บอกจุดประสงค์ที่ราตรีส่งมาทำข่าว แต่เซนเกรงจะเป็นอันตราย จึงให้สองคนกลับไปก่อน เซนกับผู้ช่วยได้รับการต้อนรับจากสมุนของอึ้งเบ้ง หลานนาย หลานชายนายสมศักดิ์เป็นอย่างดี สองคนระวังตัวแจ เพราะรู้สึกว่าเข้ามาได้ง่ายดายเหลือเกิน ปรากฏว่าภายในห้องมีตำรวจอยู่สามนาย นั่งคุยกับอึ้งเบ้ง เชิญครับผู้กอง ผมกำลังแจ้งเรื่องที่ผมถูกคนร้ายลอบยิงอยู่พอดี อึ้งเบ้งมาเหนือชั้น หนึ่งในสามตำรวจบอกผู้กองเซนว่าพวกตนรับเรื่องไว้แล้ว เซนกับก้องเกียรติอึ้งมองหน้ากันเคร่งเครียด สองหนุ่มระงับอารมณ์ แต่ไม่วายเดินบ่นกันออกมาที่ลานจอดรถ นึกไม่ถึงว่ามันเล่นเล่ห์เหลี่ยมได้เนียนมาก มันใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือของมัน เราทำอะไรมันไม่ได้เลย เซนสีหน้าเครียดจัด แต่แล้วทันใดนั้นก็มีเงาผ่านวูบ ทั้งสองคนเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำบินล่อนวนอยู่ตรงหน้าต่างห้อง สองหนุ่มวิ่งไปที่ตัวตึกอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับอีทและพีทที่ยังไม่ยอมไปไหน อีทยกกล้องถ่ายรูปถ่ายรูปเหยี่ยวรัตติกาลบินเวียนวนด้วยความตื่นเต้น สุดยอด ไม่มีใครได้ข่าวนี้นอกจากเรา ไม่ทันไม่ทันที่ตำรวจทั้งสามจะผงะไปจากอึ้งเบ้ง นางเหยี่ยวก็ปรากฏตัวในชุดหนังสีดำ ดวงตาคมกริบ ภายใต้หน้ากากมองไม่ชัดว่าเป็นใคร ท่ามกลางความมืด นางเหยี่ยวเล่นงานพวกอึ้งเบ้งตายเรียบด้วยกรงเล็บแหลมคม แล้วร่างของนางก็เหยี่ยวก็พุ่งออกไปนอกกระจกกลายเป็นเงาดำบินล่อนไปพร้อมส่งเสียงดังก้อง เซนและก้องเกียรติตะลึงกับภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ส่วนอีทกับพีทเก็บภาพนางเหยี่ยวได้จำนวนมาก รวมทั้งสภาพศพอันน่าสยดสยองของแต่ละคน หลังเหตุการณ์สงบลง เซนรีบโทรบอกราตรีให้รู้ว่า คนร้ายที่เล่นงานเราเมื่อคืนตายหมดแล้ว ราตรีเพิ่งกลับเข้าห้องพักมาหยกๆ ถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผมโอเค แต่เจอเข้ากับนางเหยี่ยวเต็มๆ คุณคงไม่รังเกียจถ้าฉันจะสัมภาษณ์คุณแบบ เอ็กซ์คลูซีฟ ตัวต่อตัว ฉันต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนางเหยี่ยวค่ะ งั้นผมจบจากนี้แล้วจะไปหาคุณ เช้าวันต่อมา หนังสือพิมพ์อธิปไตยก็ถูกรูปลงรูปผู้กองเซนพร้อมพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งว่า ยอดมือปราบเผชิญหน้าเหยี่ยวรัตติกาล คำต่อคำ และภาพนิ่งของอึ้งเบ้งตกลงมาจากตึก ภาพของเหยี่ยวรัตติกาลอยู่ใกล้ๆ ราตรีและพนักงานทุกคนที่อยู่ในห้องประชุม ต่างพอใจกับผลงานชิ้นนี้เป็นอย่างมาก ทุกคนชนแก้วกาแฟฉลองความสำเร็จ ราตรีชื่นชมอีทกับพีทที่ลุยงาน จนทำให้หนังสือพิมพ์เราได้ภาพเหยี่ยวรัตติกาลก่อนใคร ทันใดก็มีผู้ข่าว ทันใดก็มีข่าวผู้กองเซ็นสัมภาษณ์นักข่าวถ่ายทอดทีวี ทุกคนเบนสายตาไปยังจุดเดียวกันด้วยความสนใจ ผมว่าเหยี่ยวรัตติกาลเปิดตัวกับอำนาจมืดเต็มตัวแล้วครับ แล้วทางการมีแผนรับมืออย่างไรคะ เราก็ต้องรับมือเช่นเดียวกับอาชญากรทั่วไป ต้องจับกุมมาลงโทษให้ได้ แต่ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบ ผมได้เผชิญกับเหยี่ยวรัตติกาลมาแล้ว ร้ายกาจมาก พวกอันธพาลมาเฟียทั้งหลายเดือดร้อนแน่ ถ้าใครกลัวก็มอบตัวได้ กฎหมายจะให้ความคุ้มครองกับทุกคน จบคำของผู้กองเซน เป็นภาพนายสมศักดิ์กำลังโวยวายกับนักข่าว เหยี่ยวรัตติกาลลงมืออย่างเลือดเย็น ทำร้ายหลานชายของผมอย่างโหดเหี้ยม ต่อกระแสที่บอกว่าเหยี่ยวรัตติกาลจัดการกับคนชั่ว ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรคะ มันนั่นแหละคนชั่ว หลานชายผมบริสุทธิ์ ทางการต้องจัดการอย่างเด็ดขาด ทุกคนในห้องประชุมต่างมองหน้ากันอย่างเอือมระอาสมศักดิ์ที่พูดออกมาอย่างหน้าด้านว่าหลานชายตนบริสุทธิ์ อีทบอกว่าใครเชื่อก็โง่แล้ว เอาล่ะ ต่อไปนี้ทุกคนต้องเร็ว ฉับไว พี่เชื่อว่าเหยี่ยวรัตติกาลต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้ เราต้องถึงก่อนได้ก่อน เอาละออกไปลุยกันเลย ทุกคนรับคำสั่งราตรีลุกขึ้นจากโต๊ะออกไปอย่างฉับไว ยกเว้นอีทที่เดินเข้ามาหามาถามราตรี มีจดหมายประชาชนเข้ามาเรียกร้องให้เหยี่ยวรัตติกาลจัดการกับพวกค้ายาพวกบ่อนพวกปล้น จดหมายบางฉบับมีชื่อมีสถานที่บอกมาด้วย จะให้ลงไหมคะ ลงได้ แต่ไม่ต้องบอกชื่อสถานที่ ตรวจสำเนาจดหมายพร้อมให้แนบบัตรประชาชนมาด้วย จะรู้ว่าคนแจ้งมีจริง ได้ค่ะ พี่ไนท์เก่งนะคะ สามารถจับผู้กองเซนมาสัมภาษณ์ได้ ให้มันรู้มั่งว่าใครเป็นใคร ราตรีตอบยิ้มยิ้ม เสียงมือถือเธอดัง มีรายการทีวีติดต่อมาขอสัมภาษณ์ ราตรีรับปากด้วยความเต็มใจ อีทรับรู้และยกนิ้วชื่นชมเจ้านาย สุดยอด พี่นุชน่าต้องดีใจที่หนังสือพิมพ์ของเราได้เกิดใหม่ เพราะพี่ราตรีจริงๆ ไม่หรอก เป็นเพราะพวกเราทุกคน ทั้งสองต่างยิ้มให้กันก่อนแยกย้ายไปปฏิบัติภารกิจของตน ราตรีไปเป็นไปที่สถานีข่าวสัมภาษณ์รายการทีวี ตอนนี้หนังสือพิมพ์อธิปไตยได้ชื่อว่าเป็นฐานให้เหยี่ยวรัตติกาล จริงหรือเปล่าคะ เราก็แค่ลงจดหมายของประชาชนที่เดือดร้อน ส่วนเหยี่ยวรัตติกาลจะปฏิบัติการอย่างไร เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีจดหมายของประชาชนลงในหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นด้วย แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากเหยี่ยวรัตติกาลเป็นเพราะอะไรคะ อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ อาจเป็นเพราะบางฉบับลงเพื่อสร้างกระแส ไม่มีมูลความจริง บางฉบับเท่าที่เห็นก็ลงข่าวที่บิดเบือน ไม่เป็นกลาง หมายความว่าเหยี่ยวรัตติกาลรู้ว่าใครดีใครชั่วหรือคะ ก็ลองดูจากประวัติคนที่เหยี่ยวรัตติกาลเล่นงานสิคะ ว่ามีคนดีหรือเปล่า คุณราตรีมีความคิดเห็นกับปรากฏการณ์เหยี่ยวรัตติกาลนี้ยังไงบ้างคะ ฉันว่าดีค่ะ เดี๋ยวนี้ผู้ร้ายไม่กลัวกฎหมาย ทำตัวเหนือกฎหมาย ฉันอยากให้มีเหยี่ยวรัตติกาลสักสิบตัวเลยค่ะ ทำไมคุณถึงได้สัมภาษณ์ผู้กองเซนก่อนคนอื่นคะ มีความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือเปล่าคะ มีแค่ความสัมพันธ์แค่ในอาชีพงานเท่านั้นค่ะ เสร็จจากการอัดรายการ ราตรีเดินออกมาเจอเซนรออยู่ สองคนไปคุยกันในร้านกาแฟใกล้ๆ เซนแซวราตรีที่เมื่อครู่เชียร์เหยี่ยวรัตติกาลเกินไป ก็ไม่ได้เชียร์นะคะ อยากให้มีสักสิบตัวเนี่ยนะครับไม่เชียร์ ก็คนเลวมันเยอะนี่คะ ตัวเดียวปราบไม่หมด คุณเองก็ชอบเชียร์เหยี่ยวรัตติกาลเหมือนกันละน่า ครับ แต่กฎหมายก็คือกฎหมาย ผมต้องทำตามกฎหมาย ผมไม่อยากจับหรอกครับ อย่างกับคุณจะจับได้ โห ดูถูกน่าดู ยังไงคุณก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ ไอ้พวกคนเลวมันไม่พอใจที่คุณเชียร์เหยี่ยวรัตติกาลจนออกหน้าออกตา ไม่กลัวหรอกค่ะ พวกนี้ดีก็ได้แต่ลอบกัดแล้วใช้พวกมาก ชีวิตจริงขี้ขลาดตาขาว ไปไหนก็ต้องมีลูกน้องเป็นพรวน เซนถูกใจคำพูดราตรี ขอชนแก้วกาแฟกับเธอ พร้อมส่งยิ้มหวานๆให้อย่างมีใจ พิเชษฐ์ผู้อยู่เบื้องหลังความเลวร้าย ไม่พอใจที่สมศักดิ์ทำให้องค์กรเป็นจุดสนใจมากขึ้น ทั้งที่เคยเตือนให้เขาอยู่เฉยๆ สมศักดิ์ยังถือดีว่าไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะตนคุ้มคุมทุกทางไว้หมดแล้ว โดยเฉพาะเวลานี้ตนได้ขอให้ทางการส่งผู้กองเซนมาคุ้มกัน ผู้กองจำใจรับคำสั่งอย่างไม่มีทางเลือก ราตรีรู้เรื่องก็แสดงความไม่พอใจติงเขาว่า คุณจะไปให้ความคุ้มครองนายสมศักดิ์ เชื่อเลย คนเลวแท้ๆกลับได้รับความคุ้มครองจากกฎหมาย ครับ ผมไม่มีทางเลือก นายสมศักดิ์ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายเป็นประโยชน์กับตัว ผมถึงมาแวะให้ข่าวกับคุณนี่ไง ประชาชนจะรู้ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ว่าจะคุ้มครองคนผิด นายสมศักดิ์คิดว่าคุณอยู่ แล้วเหยี่ยวรัตติกาลจะไม่มาหรือไง นั่นนะสิครับ คุณจะทำยังไงถ้าเจอเหยี่ยวรัตติกาล ผมก็เผ่นก่อนนะสิครับ เซนพูดขำๆแต่ราตรีไม่ขำด้วย ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากให้คุณหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเหยี่ยวรัตติกาล คุณห่วงผมหรือห่วงเหยี่ยวรัตติกาลกันแน่ ห่วงทั้งสองคน แล้วคืนนี้เองเหยี่ยวรัตติกาลก็ปรากฏในปรากฏตัวในช่วงเวลาที่อีทกับพีทออกไปทำข่าวการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ เหยี่ยวทำร้าย โจรสะบักสะบอม แน่นอนว่าสองคู่หูย่อมไม่พลาดการถ่ายภาพเด็ดๆมาลงข่าว ศักดิ์สิทธิ์กับรัตนา พ่อแม่ของราตรีเริ่มเป็นห่วงลูกสาว เพราะนางเหยี่ยวรุนแรงและโหดเหี้ยมมากขึ้น ศักดิ์สิทธิ์จึงลองไปคุยกับเจ้าอาวาสคนเดิมอีกครั้ง แต่คำตอบของท่านก็ทำให้หัวอกคนเป็นพ่อยิ่งหนักใจ นี่คือสิ่งที่อาตมาเป็นห่วง เหยี่ยวรัตติกาลมาจากส่วนหนึ่งของนางพญาเหยี่ยวที่ดุร้าย กำจัดศัตรูอย่างเฉียบขาดไม่รีรอ อาตมาเองก็เกรงว่าเมื่อเป็นเหยี่ยวรัตติกาลจะไม่มีหนูราตรี มีทางแก้ไขไหมครับท่าน ยากที่จะแก้ไข นอกจากว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกล้ำต่อกัน อาจจะทำให้นางเหยี่ยวจำคนผู้นั้นได้ นอกเหนือจากนั้นอาตมาต้องหาทางตรวจดู บ่ายนั้นศักดิ์สิทธิ์กลับมาเล่าให้รัตนาฟัง รัตนาพลอยเป็นกังวลไปด้วย ไม่มีทางแก้ไขเลยหรือคะ เจ้าวัดกำลังหาวิธีอยู่ เราต้องบอกลูกนะคะ เผื่อว่าแกจะได้ระมัดระวังตัวให้ตั้งสติหยุดได้ เจ้าวัดก็บอกเหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าลูกของเราจะมีพลังใจที่เข้มแข็งแค่ไหน พูดแล้วศักดิ์สิทธิ์ถอนหายใจหนักหน่วง เซนกับก้องเกียรติเริ่มปฏิบัติหน้าที่คุ้มกันสมศักดิ์ในค่ำคืนนี้ สมศักดิ์ลำพองใจคิดว่ามีตำรวจ นางเหยี่ยวคงไม่กล้ามา ผิดถนัด เหยี่ยวรัตติกาลปรากฏตัวท้าทายอำนาจของสมศักดิ์อย่างไม่เกรงกลัว แต่ได้ยินเสียงร้องของเหยี่ยว สมศักดิ์ก็ลนลานหวาดกลัวเรียกหาผู้กองเซนให้จ้าละหวั่นอยู่ภายในห้องประชุม ผู้กอง ผู้กองคุณหายไปไหน ผมจะรายงานว่าคุณละเลยหน้าที่ เซนวิ่งเข้ามาหน้าตาขึงขัง ถ้าผมได้ยินคำว่ารายงานอีกครั้งผมจะยิงคุณด้วยมือของผมเอง สมศักดิ์ผงะแล้วเงียบไป เสียงเหยี่ยวร้องก้องเข้ามาทุกคนต่างขยับตัว หน้าตาเคร่งเครียด เราจะออกไปจากที่นี่กัน ไปไหนครับผู้กอง ที่นี่ปลอดภัยที่สุด ผมไม่ไปไหน คุณติดแหงกอยู่ชั้นนี้ ถ้านางเหยี่ยวโผล่มา คุณเสร็จ เราไม่มีทางต้านนางเหยี่ยวได้ คุณจะให้ผมหนีไปไหน เสียงเหยี่ยวร้องดังก้องอย่างต่อเนื่อง เหมือนอยู่ด้านนอกห้องประชุม เซนกำลังเสียงเข้มว่า เงียบที่สุด คุณสมศักดิ์ คุณต้องเงียบ ห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น อะไรกันผู้กอง ห้องนี้กำแพงหนาเกือบฟุต ทำด้วยคอนกรีตอย่างดี มันจะได้ยินเสียงพวกเราได้ยังไง คุณไม่รู้หรือ เหยี่ยวได้ยินเสียง แม้กระทั่งเสียงหัวใจเต้นของหนูที่อยู่ในรู ทันใดนั้น เสียงหน้าห้องระเบิดตูม ประตูพังทลายลงมา เงาดำวูบเข้ามายืนตรงหน้า เป็นหญิงในชุดดำ ใบหน้ามีหน้ากากบ่งบอกว่าเธอคือนางเหยี่ยว ยิง ยิง เสียงมือปืนของสมศักดิ์ตะโกนลั่น มือปืนทั้งหมดสาดกระสุนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เซนคว้าคอเสื้อสมศักดิ์ดึงมาให้อยู่ด้านหลังตน เหยี่ยวรัตติกาลเดินเข้ามาใส่ มือถืออย่างไม่สะทกสะท้าน ใกล้ใครเป็นตบเป็นเตะ พวกมือปืนกระเด็นไปคนละทิศละทาง เหยี่ยวพรวดเข้ามาตรงหน้าเซน ชายหนุ่มรีบโยนปืนทิ้งไป สมศักดิ์เห็นดังนั้นถึงกับแหกปากอย่างหัวเสีย คุณจะบ้าหรือ หุบปาก สมศักดิ์ชะงักเงียบ เหยี่ยวเดินเข้ามาใกล้ เสียงปืนดังสนั่นมาสองสามนัดจากมือปืนคนหนึ่ง เหยี่ยวรัตติกาลสะบัดมือรับกระสุนไว้ได้อย่างง่ายดาย แล้วตวัดมือกลับ กระสุนพุ่งจากมือไปถูกคนยิงกระเด็นหงายเพราะแรงประทะ เหยี่ยวรัตติกาลหันมาทางเซนและสมศักดิ์ด้วยสายตาคมกริบ เซนยกมือว่างเปล่าขึ้นเหนือศีรษะ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องทำตามกฎหมายคุ้มครองประชาชน ทันใดนั้นเหยี่ยวพรวดเข้ามาใกล้เซน คว้าคอเขาหมับแล้วยกขึ้นสูง เซนเฉยไม่ต่อสู้ เหยี่ยวจ้องตาแวววับ จังหวะนี้เอง นายสมศักดิ์ตวัดปืนขึ้นมาในมือ พร้อมกับแผดเสียง แกตาย ยา เซนร้องลั่น ช้าไปสมศักดิ์จ่อยิง เหยี่ยวรัตติกาลในระยะเผาขน เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว เปี้ยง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  เหยี่ยวรัตติกาลเซเล็กน้อย แล้วเหวี่ยงร่างของเซนกลับบนโต๊ะประชุมพุ่งไปอีกด้านหนึ่ง จากนั้นหันไปหานายสมศักดิ์อย่างเอาเรื่อง สมศักดิ์ตาเหลือก ยิงใส่จนกระสุนหมด เหยี่ยวเดินเข้าใกล้ คว้าคอหมับยกขึ้นสูง แต่แล้วร่างของเซนเข้ามากอดรัดไว้ ทางด้านหลัง หมุนตัวเหวี่ยงเหยี่ยวรัตติกาลออกไปกระแทกผนังห้อง ให้กฎหมายจัดการ เซนพูดยังไม่จบเหยี่ยวรัตติกาลพรวดเข้ามาตบโครม เซนเอาท่อนแขนรับไว้ได้ แต่กระนั้นร่างก็สะท้านจนเซ แล้วยังโดนเธอชกซ้ำจนหน้าหันชนิดตั้งตัวไม่ติด และจบด้วยการกระโดดถีบ เซนกระเด็นกลิ้งไปกับพื้นสายตาพร่าพราย แล้วเป้าหมายต่อไปของเหยี่ยวรัตติกาลก็คือนายสมศักดิ์ เขาวิ่งไปยังทางออก แต่ไม่พ้นเงื้อมมือของเธอที่พุ่งพรวดไปดักขยุ้มคอทำร้าย เซนเห็นทุกอย่าง แต่เจ็บและจุกจนขยับตัวไม่ขึ้น ได้ยินเสียงนายสมศักดิ์ร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดทรมาน ทุกครั้งที่เหยี่ยวรัตติกาลปรากฏตัว คนร้ายถูกจัดการอย่างรุนแรง ล่าสุดนายสมศักดิ์มาเฟีย ชั่ว ถึงกับดับดิ้นสภาพศพไม่มีชิ้นดี ขณะที่ผู้บริสุทธิ์อย่างผู้กองเซน เกือบเอาชีวิตไม่รอด ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนก้องเกียรติยังโชคดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ราตรีไม่คิดว่าตัวเองจะทำรุนแรงได้ขนาดนี้ เพราะเธอเองก็จำอะไรไม่ได้ ศักดิ์สิทธิ์ไม่สบายใจ เดินทางไปพบเจ้าอาวาสที่หัวหินอีกครั้ง แล้วกลับมาพร้อมเหรียญปลุกเสกที่ทำให้นางเหยี่ยวสามารถสัมผัสได้ว่า คนที่เธอกำลังเผชิญหน้าเป็นใคร เป็นคนดีหรือคนร้าย ซึ่งราตรีรับเหรียญนี้มาจากพ่อ และตั้งใจจะมอบให้แก่ผู้กองเซน เพื่อคุ้มครองไม่ให้นางเหยี่ยวทำร้ายเขาอีก การเสียชีวิตของสมศักดิ์กลายเป็นข่าวครึกโครม มีการตีข่าวว่าเป็นการกระทำของเหยี่ยวรัตติกาล อาจทำให้นักธุรกิจมาเฟียทั้งหลายต้องอยู่อย่างหวาดผวา ขณะเดียวกัน สังคมเริ่มมีข้อสงสัยว่าเหยี่ยวรัตติกาลเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือยมทูตจากนรกกันแน่ พิเชษฐ์เรียกเครือข่ายของตนทุกคนมากำชับไม่ให้แตกตื่นไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้อยู่นิ่งๆ ทุกคนต้องปรับตัวและป้องกันให้รัดกุม อย่าให้ข่าวเป็นเชิงท้าทาย เพราะการทำสงครามก่อเกิดความเสียหายแก่ธุรกิจ เราจะปล่อยให้เหยี่ยวรัตติกาลนั้นเล่นงานเราฝ่ายเดียวไงอย่างนั้นหรือ ผมเตือนคุณให้ป้องกันตัวเองให้รัดกุม เรื่องอื่นเป็นหน้าที่ของทีมนักล่าจัดการ ทุกคนดำเนินธุรกิจต่อไป พิเชษฐ์เด็ดขาด จนทุกคนนิ่งเงียบไม่กล้าเถียง หลังจากเครือข่ายแยกย้ายกันกลับไป เช่น เชน ชายหนุ่มหน้าตาดี หัวหน้าทีมนักล่าก็เข้ามาพบพิเชษฐ์ตามนัดและรับคำสั่งให้เริ่มต้นที่หนังสือพิมพ์อธิปไตย นางเหยี่ยวเริ่มโผล่ออกมา เพราะนายสมศักดิ์ไปก่อเรื่องกับผู้หญิงสองคน คือนุชนาถและราตรี เชน เริ่มงานในบ่ายวันนั้นด้วยการสะกดรอยตามราตรีที่แวะมาเยี่ยมเซน ซึ่งยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ราตรีรู้ทันและมีการเผชิญหน้ากัน เชนอ้างว่าจำราตรีได้จากทีวีที่ให้สัมภาษณ์ เชียร์เหยี่ยวรัตติกาล ตนรู้สึกทึ่งและอยากจะรู้จัก ด้วยการขับรถตามเนี่ยนะ คือขออภัยด้วยครับ ผมนึกอะไรไม่ออกก็เลยขับตามมาก่อน เผื่อว่าคุณอาจจะจอดที่ศูนย์การค้า ผมจะได้หาโอกาสแนะนำตัวเองนะครับ ฉันชื่อราตรีอยู่สำนักพิมพ์อธิปไตยว่างๆเชิญค่ะ ขอโทษนะครับที่เสียมารยาทขับรถตามคุณมา ขอตัวก่อนนะคะ ราตรีเดินฉับๆไปขึ้นรถ เชนมองตามสีหน้าเยือกเย็น แล้วเชนก็แอบติดตามเธอไปอีกจนได้ ราตรีนัดพบนุชนาถที่ร้านอาหาร นุชนาถชื่นชมเพื่อนรักทำงานได้ดีสมกับที่ตนไว้ใจ และรายงานว่าตนกับแม่สบายดีตั้งแต่ตนเลิกยุ่งกับหนังสือพิมพ์ ดีใจที่เธอกับคุณแม่สบายดี แต่ว่าถ้าจำเป็นตอนนี้เธออยู่ห่างๆฉันจะดีกว่า อันตราย ฉันขอโทษนะที่เอาเรื่องมาโยนใส่ตักเธอ อย่าคิดมากน่า จะบอกอะไรให้ ตอนนี้ฉันชอบมากเลย ฉันมีเหยี่ยวรัตติกาลทำให้หนังสือพิมพ์ไปได้ดี ฉันจะโค่นพวกมันให้ได้ แต่เธอเพิ่งบอกฉันเองไม่ใช่หรือว่ามันอันตราย ก็ฉันเพิ่งบอกเธอนี่ไงว่าฉันชอบ ฉันดูเธอสัมภาษณ์ทางทีวี ฉันว่าอันตรายที่เธอชอบ เนี่ยต้องมีผู้กองเซนเอี่ยวอยู่ด้วยแน่เลย นุชนาถแซวยิ้มยิ้ม ราตรีไม่โต้เถียง แล้วคุยกันต่ออย่างเพลิดเพลิน เชนจับตามองจากมุมหนึ่ง เชื่อว่าสองสาวคือเป้าหมายอย่างแน่นอน แยกจากนุชนาถมาแล้วราตรีเข้าสำนักพิมพ์ พอสั่งงานลูกน้องเสร็จก็มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลเพื่อรับเซนไปส่งบ้านตามที่รับปากเขาไว้เมื่อตอนกลางวัน เมื่อเชนหลังรายงานพิเชษว่าพบสองสาวแต่ยังไม่มีวี่แววของเหยี่ยวรัตติกาล ก็ได้รับคำสั่งให้ประกบต่อไป พิเชษเชื่อว่าผู้หญิงหนึ่งในสองคนนี้ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับเหยี่ยวรัตติกาล เมื่อไปส่งเซนที่บ้าน ราตรีถือโอกาสมอบเหรียญปลุกเสกที่ได้จากพ่อให้เขาห้อยคอไว้จะได้แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ชายหนุ่มยินดีรับและจะหาโอกาสไปขอบคุณท่านรองศักดิ์สิทธิ์พ่อของเธออีกครั้ง ราตรีออกจากบ้านเซนในตอนค่ำ เป็นเวลาที่อีทกับพีทไปทำข่าวในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง ที่มีจดหมายร้องเรียนว่าหญิงสาวถูกคนร้ายข่มขืนบ่อยมาก สองคู่หูภาวนาให้เหยี่ยวรัตติกาลปรากฏตัว เพื่อจะได้ภาพข่าวอีกเหมือนเคย ที่สำคัญคนชั่วจะได้หมดไป แล้วสิ่งที่รอคอยก็สมใจ เหยี่ยวปรากฏตัวจัดการคนร้ายที่กำลังฉุดหญิงสาวจนสลบ อีทกับพีทตื่นเต้นไม่แพ้ครั้งก่อน แต่ไม่นึกว่าสองคนจะโดนตำรวจรวบตัวไว้สอบสวนจับพิรุธหาว่าเป็นคนจัดฉาก ขอโทษนะคะ หนังสือพิมพ์ของเราไม่มีประวัติการรับเงินเพื่อบิดเบือนข่าวเหมือนบางฉบับ เช็คดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีทตอบโต้อย่างหัวเสีย พอดีก้องเกียรติมาถึง เขาช่วยอธิบายจนตำรวจหมดข้อสงสัย จึงยอมปล่อยตัวสองคู่หู พีทต้องรีบเอารูปที่ถ่ายได้เข้าสำนักพิมพ์จึงฝากก้องเกียรติไปส่งอีท ก้องเกียรติรับปากด้วยความเต็มใจเพราะรู้สึกดีกับเธอตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเมื่อมีโอกาสเจอกันบ่อยขึ้นก็ยิ่งประทับใจการตั้งใจทำงานและความฉลาดของเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นราตรีสั่งลูกน้องลงภาพข่าวที่พีทถ่ายได้เมื่อคืนโดยไม่เกรงกลัวว่าจะสั่งปิดสำนักพิมพ์ เวลาเดียวกันผู้กองเซนถูกเศรษฐาผู้บังคับบัญชาเรียกพบด้วยเรื่องเหยี่ยวรัตติกาล ตอนนี้มีคนเขียนจดหมายไปหาเหยี่ยวรัตติกาลร้องทุกข์กันใหญ่คุณช่วยไปดูหน่อยสิแล้วจัดกำลังไปดูแลด้วยเราไม่ต้องการให้เหยี่ยวรัตติกาลอยู่เหนือกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าเหยี่ยวรัตติกาลสมควรที่จะต้องถูกดำเนินคดีผมมอบหน้าที่นี้ให้คุณเราต้องหยุดพฤติกรรมของเหยี่ยวรัตติกาลก่อนที่จะมีคนเอาอย่างก่อนที่จะวุ่นวายกันไปใหญ่ นอกจากการมอบหมายหน้าที่ให้ผู้กองเซ็นแล้วเศรษฐายังพาเรวดีลูกสาวคนสวยที่เป็นอัยการมาแนะนำตัวให้ร่วมกันทำเรื่องดำเนินคดีเหยี่ยวรัตติกาล ก้องเกียรติบังเอิญเห็นเข้าก็แซวเซนแต่พอรู้ว่าหญิงสาวเป็นลูกใครก็ทำท่าขยาดเลิกพูดไปเลย สายวันเดียวกันเซนกับก้องเกียรติต้องไปพบนายสุชาติผู้บริหารคนใหม่แทนนายสมศักดิ์ที่โรงงานนอกเมือง โดยทั้งคู่ไม่รู้ว่าการไปครั้งนี้ตกอยู่ในอันตรายเพราะพิเชษฐ์ส่งทีมนักล่าที่นำโดยเชนสะกดรอยตาม สุชาติต้อนรับตำรวจทั้งสองด้วยดีและออกตัวว่าผมต้องขอโทษที่ให้ผู้กองลำบากต้องมาไกลถึงนี่ ผมต้องตรวจของที่มาส่งด่วนเลยครับ ผมอยากจะขอรายละเอียดรายได้ของบริษัทรวมทั้งรายชื่อของบริษัทในเครือทั้งในและต่างประเทศมันเรื่องอะไรกันหรือครับคุณสมศักดิ์มีธุรกิจผิดกฎหมายแต่คุณสมศักดิ์ไม่เกี่ยวกับผมคุณสมศักดิ์ลักลอบทำธุรกิจตามลำพังไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเราทางเราไม่รู้เรื่องและไม่ขอรับผิดชอบ สุดยอดจริงๆทุกบริษัทพูดเหมือนกันหมดยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องตรวจเพื่อให้แน่ใจว่าคุณสมศักดิ์ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ทำให้บริษัทคุณต้องมัวหมองเพราะถ้าเป็นแบบนั้นบริษัทคุณอาจถูกปิดเบือนก็ได้ บริษัทคุณอาจจะถูกปิดด้วยโชคดีครับสุชาติสีหน้าไม่สู้ดีแล้วหลังจากเซนกับผู้ช่วยกลับออกไปสุชาติก็รีบโทรรายงานพิเชษว่าเป็นอย่างที่เขาคาดการณ์ผู้กองเซนกัดไม่ปล่อยจริงๆ ให้มันบ้าอุดมการณ์ไปก่อนมันไม่รู้หรอกว่าเครือข่ายของเรามีอยู่เกือบทุกองค์กร ท่านจะให้ผมทำยังไงครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นทางเรามีแผนกเก็บกวาดพร้อมอยู่แล้ว ระหว่างเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าไปสำนักพิมพ์อธิปไตย เซนรู้สึกผิดปกติว่ามีรถสองคันขับประกบหน้าหลังจนเมื่อแน่ใจจึงบอกให้ก้องเกียรติรีบแซงออกไปแต่ไม่สำเร็จเพราะมีรถตู้อีกคันแซงขึ้นมาขนาบข้างไม่ให้ออกสองหนุ่มตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน โปรดติดตามตอนต่อไป